You make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็ตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า ลุคนะครับ นายทหารรับจ้างนั่นเอง
I could use some R and R.
ใช่แหละใช่มั้งอืม อ่าผมเลือกหยิบมาฟาร์มนะครับ เจอกับซานิสชนเลนชนกับ ไอเลนป่าป่า ตอนแรกผมก็จะเล่นซานิสนะ
Come on, laugh a little.
skin ใหม่เข้ามา skin ที่เปิดให้ฟรี skin ของตรุษจีนมั้งครับที่ทุกคนน่าจะได้กันไปแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
ลุกก็เอามาแก้ทางซานิสได้นะมันลุกไอ้มันเป็นกายภาพนะ ตัวแก้ทางของซานิสมีเยอะมากเลยนะครับ
Honestly, I just want to take it easy.
มันจัด true damage มาแล้วก็จัด
Company, charge!
<coughs> fighter carry ชนไปดิครับ บอกเลยพุ่งมาหามีเจ็บ เดี๋ยวต้องมีของก่อนนะถ้าไม่มีของสู้ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนใครจะเล่น
What even is your end game, Gilder?
ลุก อ่ะไอ้นี่ตัวหนึ่งไอ้นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งไปไหนเอา ตายนะตายนะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ เหมือนจะมาเวทคิดว่าได้ไง ชนเป็นหนึ่งกลุ่ม สี่เนี่ยไม่มีอะไรเล่นเลยเนี่ยเล่นล่างเนี่ยฮัลโหล มีอะไรแล้วก็เคลียร์คลิปไปก่อน
I could use some R and R.
An ally has been defeated.
โอ้ล็อกซี่ ล็อกซี่ก็สู้ไม่ได้ครับมันไม่เกิดอะไรมึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาดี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 เอาเอา เอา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 
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
เอาโหไม่ทันละปล่อยไป
Ally has been defeated.
เฮ้ยหมดถอยมา
You have defeated an enemy.
เพื่อน เพื่อน เออแน่เอาดีได้เหรอ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอ้ยจะเอา โห
You have been defeated.
เอาได้จริงว่ะ
You have defeated an enemy.
ได้ดิมอทอได้ดิได้ดิเพื่อนได้ดิ
Slayer has been defeated.
โอ้แม่งซื้อเวลาให้
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เพื่อนเรา
Enemy has been defeated.
หา
Shimizu Bavahor!
เฮ้ยเสียตัวหนึ่งก็ได้เยอะแต่ว่า มัน
Come and get some!
เราจะต้องมารีบเคลียร์มังกรตัวเล็กๆไงเสียพลาดพลาดมอทอสมัน เข้ามาสุดเลย
My orders are absolute. I need reinforcements.
An ally has been defeated.
ตายละ เฮ้ยแม่อะไรวะเนี่ยอ๋อแม่ กายภาพ
Come and get some!
ถ้าแบนเวก็ไม่น่าไหวนะพอมาได้มังกรปุ๊บมังกรก็จะมาชนเลนกลางเราเราก็ต้องขึ้นไปเคลียร์มังกร
Laugh a little.
ถ้าปล่อยไว้มังกรก็จะเข้าป้อมนะเคลียร์เคลียร์เติมได้
An enemy has been defeated.
สวย สวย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 ไปอยู่ไปอยู่
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Honestly, I just
เอาดิเอานะเอาเอา
Has been defeated.
I need reinforcements.
เออไม่เป็นไรเราไม่ได้แต่เพื่อนได้ก็สวย
Nice assist.
You have defeated an enemy.
ทำดีที่สุดแล้ว
You have been defeated.
อ่า
An enemy has been defeated.
มันได้ล่างด้วยนะ
Nice assisting.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ล่างมันสี่นาทีแล้วเข้าได้เข้าได้ยังไงก็แตกล่างสี่นาที
Minaho Nagaparin Evil Bonnet!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม
Your team has destroyed a tower.
Charge!
แต่นี่ไม่น่าตายไม่คุ้มเลยโอ้โหเพื่อนคุ้มได้อยู่ทีมคุ้มก็เอา
What even is your end game, Gilder?
An enemy has been defeated.
มันเอา เยอะเลยมอทอ มอทอสมันเข้ามาจากไหนเนี่ย
Onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
ดีมาก
ใช่ละไม่ใช่ละไอ้ล็อกซี่มันขึ้นไปเติมแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วยเลนกลางระวังด้วย
เนี่ยผมเตือนแล้วล็อก ซี่โอ้โห
I could use some R and R.
ว่ามันขึ้นไปเติม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Some.
An enemy has been defeated.
ไปปิดซันนิดดีกว่าผมว่าผมว่าปิดได้นะ
ศัตรูเลน Dark กลับมา
Your tower has been destroyed.
แล้ว
มาดิอย่าชนอ่ะมาดิมาดิอยากชนเลนก็มาเนี่ยอยากชนเลนก็
You have defeated an enemy.
มาเนี่ย เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บชนไปดิกระแทกชนไปดิเอากาตีสวนเฮ้ยขอดาก่อนแล้วกัน
Come on, laugh a little.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้แวนได้แวนไป
Dominating.
ขอดาก่อนขอดาก่อน
เจ๋งแจ๋ว
So tough.
อันแน่โอ้โหโหโหคอมโบกันปะเนี่ยโอ้โหเจ้าแม่เจ้าแม่กาลีกาพือชิกาโวกาโวกาโว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอา
My orders are absolute.
เข้าป้อมไม่ได้ก็ถอยดิยื้อยื้อไม่กล้าออกกันมาเลย
Come and get some!
อาริตันเปิดโคโนโฟโคโนโฟโอ้โหเจอของกาลียิงต่ออันติ
Ho ho!
คอมโบนี่หว่าใช่ปะผมว่าน่าจะใช่แต่คอมโบ คอมโบได้อยู่นะนี่ดูดิเนี่ย
I need reinforcements.
เอาดีไวมากไวไวขึ้นอีกไวขึ้นอีกไวขึ้นอีกไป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 
Honestly, I just want to take it easy. Ho ho! Come and get some!
บนสามบนสามตัวเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ
I need reinforcements.
เออทำชอบเล่น
On and on.
กาลีเพิ่งเห็นกาลีหกศูนย์เนี่ยชนกับมีหน้าก็สบายคือต่อไปแล้วโอ้โหโห
ดี
Legendary!
โหโหเออมอทอสหลายรอบ
มาก
แล้วขอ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 ไป
Your team has destroyed a tower.
เล่นกับมอทอสก่อน มันมานานแล้วมอทอสเอาว่ะเอาป้อมว่ะเข้า
What even is your end game, Gilder?
ป้อมไปดิ ไม่สนไม่สนไม่สนป้อมไม่สนป้อมสนคนมาว่ะมาดีมาดีเนี่ย
You have defeated an enemy.
I need reinforcements.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าเขาเอาในป้อมเหรอไม่รู้ห้าวจากไหนเดี๋ยวต้องไฟบนก่อนบนยังไม่แตกเลย
Legendary!
เอาบอลล็อกตี้จะได้ดึงง่ายๆผมก็ลืมขึ้นมาช่วยเติมให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เอ้ยไม่มีอันติ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
พลาดเลย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary!
<coughs>
ถอย
Company, charge!
ไหวอยู่เพื่อนโอ้โหสองสองไม่ไหวหรอกโอ้โหโลว่ะอันนี้โล
An enemy has been defeated.
เติมอยู่เติมอยู่
Your team has destroyed a tower.
เติมอยู่โอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่ทัน เสียใจ ด้วย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
อดิตคือช่วงเบย ขอดาร์กก่อนละกัน
I just want to
ฮอนเอาไว้ฮอนเอาหน่อยวะกรณีนี้ต้องปล่อยเลนบนนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพราะว่าป้อมไม่เท่ากัน ปล่อยให้ชนเลนบนจะได้ป้อมเสมอกัน แต่ถ้าจะปล่อยกลางก็ได้แล้วไปไฟบนเอา
I need reinforcements.
เพื่อนจะได้มีพื้นที่ในการเล่น อย่างเงี้ยปล่อยบนปุ๊บมาต้องขึ้นไปกลางบนแล้ว อย่างน้อยกลางกับล่างก็ไม่ปล่อยไปเฮ้ยแวนน่าเอาว่ะไปเอาแวนดีกว่าไปเดี๋ยวกาลีไปพวกโจมตีโจมตี
สัญญาณเน็ตปกติ
แวนจ้าพี่มาแล้วจ้าเฮ้ยหนีเฉยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไฟอยู่บนขึ้นไปเติมเพื่อนก่อน
An enemy has been defeated.
เนี่ยเห็นปะ
Are absolute.
มันก็ไปเติมบนกันเห็นปะผมบอกแล้วมันจะไปเติมบนกันปุ๊บนี่จังหวะดักเอาดีเนี่ยเออเห็นปะเนี่ย
I need reinforcements.
กลางก็เล่นได้อยู่บนก็อ่ะปล่อยบนไปละทิ้งบนแล้วก็ต้องยอมเสียลาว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 แตกเอามาดิชนดิชนดิ
You have defeated an enemy.
โอ้แตก
Double kill. Shut down.
โดนชัตดาวน์ไปเลย
An enemy has been defeated.
จบ
Ultimate.
เนี่ยจบแล้ว
Victory!
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการเล่นลุคของผมฝีมืออาจจะไม่ถึงถึงระดับสูงๆเท่าไหร่ก็อย่างเงี้ยพอได้พอไต่แรงได้อยู่พอไปวัดไปวานะครับถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ